เอาเอาท่ายเอาท่ายเอา
ปาดขึ้นมาแต่
เออ
หัวปีแถวบ้านนี่
เออเออ
จ้ามันมันโอ้ โอเคพี่น้องพอแล้ว อ่า ได้น้ำมูนะ ได้แล้ว สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนจ้า มาหากบหาเขียดพี่น้องหาอยู่หากินที่เก่า มามาพี่น้อง อากาศหนาวๆ มาพอกับวิถีชุมชนคนดงสวนเช่นเคยพี่น้อง อ่าทีมงาน ทีมงานเก่า อีสานเบรกแตก หาอยู่หากิน ผลพะไย เอาโกนโกนมันมันทุกคน จ้าฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจนะเด้อกดไลค์กดแชร์นะเด้อ หมองเก่าพี่น้องหมองเก่า มางวดที่แล้ว เอาเอามันมันจะได้กบได้เขียด ได้ปูปนปูพี่น้อง
ก้นปูพี่น้องก้นปูได้เขียดพ่อ
ติดตามรับชมกันเด้อพี่น้องเด้ อยาวๆไปเลยจ้า
เอามาน้อยค่ะเนี่ย คนอยู่บ่
ห่วย <laughs> เลือดแค่สิคน
คนอยู่บ่น้อย แก่นแก่นอยู่
กบกบกบพี่น้อง
กบ
มันมันมัน สุดยอดถ่ายรูปกันเด้อ
เอาเอาท่ายเอาท่ายเอา
ปาดขึ้นมาแต่
เออ
หัวปีแถวบ้านนี่
เออเออเออกบ
พี่น้อง
เอาเด้อ
โอ้โหโหโห
หูกบอยู่ทางเทิง
มันมันมัน
เอ
ปาด
อ มานเด้อยา
คักคักคัก
มานเด้อยาเอ้ย
โอ้โหโห สุดยอดสุดยอดเลยโอ้ได้หอดปูป่ะนี่ นั่น
ปูก็ได้เด้อ
โอ้
ปูก็ได้ปูก็ได้
อืม
ปูแม่ย่างดี
สุดยอดสุดยอดโอ้หมานแท้ อ่ะอ่ะ ก้นก้นก้น
ได้แล้วกระปูค่ะ
กับปูพี่น้อง
พี่น้องกระปู กระปูเบิ่งพวกก้นเด้อ แต่กระปูย่านว่านี่ก็ตัวใหญ่นะ
ตัวแม่วัน
แม่ย่างดี
โอ้มันมันเลยพี่น้องตัวแม่
มันจะติดกระดอง
อืม
ใส่ถุงของกัน
ใส่มันมัน
ได้แล้วค่ะ
อ้าว
ยกก็ไม่ได้
จกจก
มาเลิกกัน ขึ้นมาแล้วแม่ เดี๋ยวแล้วพี่น้องเอ้ย
ปูอะไร
โอ้ ย
ปูแม่ ปูปูตัวแม่
กระปูให้นี่แต่ว่าไม่แต่กระปูแม่
เออ
จังน้อยเขากระสูนซับกระปู แน่น
ขึ้นอยู่กับมาขึ้น สุดแขนเลยพี่น้อง สุดแขนสุดแขนฮะ
นี่นี่
อึดอึดเออกว่าจะได้
เออ ปูแม่ ก็เสียได้ก็ลำบากเติบอยู่ <laughs> ลำบาก
เออ
กับปูแม่ค่ะ
เออ
แต่ก้นนะฮอตไม่ได้ก้นหรอก ได้ละเด้อได้ละเด้อ
ถ่ายแล้วก่อนหุ่น
เที่ยงน่ะก็ขวดหินกันเนาะ
อากาศหนาวๆเนาะขนาดสวยแล้วก็ยังหนาวอยู่ นี่สิละอันตั้งบ่เมื่อย อ๋อเขียดเขียดเขียดบ่เต้นอีหลี
มันก็ดีตัวมองไหนมันสิ
น้องเขียด เห็นนี่บ่เขียดนี่นี่ เด้ นี่ เขียดขาค้ำบ่เต้น
แม่ดีดีแขนข้ามเต้น
มันหนาว
อันอันอันเต้นเขาเอาเอาหน่อยมันเป็นอย่างนี้
นี่แม่ เออ
เขาสับมันลงมา
เออ นี่แม่เขียดขาค้ำแม่ บ่เต้นอีหลี ฮะมัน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  โอ้ มัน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 
โอ้ยท่านนี่มีน้ำพร้อม ลองสวงเนาะ
ฮะ อืม เสียงมันคือก้นดีเหรอวะ ก้นดีขนาดเลย
จวดจวด
เออ หลวงยังไงซะล่ะ
ใช่
มีกบ มีกระปู แม่ ปูแม่พี่น้อง โอ้ไม่มีกบเลย
เฮ็ดดีเดียว
นั่น เอาพ่อใหญ่เด็กเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ได้ อะไร
เอา
เออ
มันแม่นสองตัวบ่เคย
อุ้ยสองตัวสัตว์ป้าด
ตัวใหญ่
ตัวเดียวน่ะ
โอ้ยทั้งปู
กำดีๆนะ
เอา
ปาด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 
อาหาขาใช่ไหม
แล้วจะบอก
จับแอวมันจับแอวมันขึ้น
ชื่อคักแท้ ปาดพ่อใหญ่กับหมานมานี่
เอา
อู้
อาอาซ้ายจะบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว จ้ามันมันโอ้ โอเคจ้า ได้ทั้งปูพร้อม ปาดเขาจะหมานเบิดแล้วไม่ใหญ่ไหม จังได
เดี๋ยวห่อน้ำแข็ง
อ่ะอ่ะก่อนก่อน
พูดน้อยๆน้องดอกอันนี้
มัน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 ห่วยหูหน่อยกับกบหน่อย
ว่ะ
เออเอาเป็นพวงอยู่เอายังไงบ่แม่นแม่นอยู่บ่
ผงมัน พงกระปูเหรอพงกบนะ
แม่นอยู่บ่
กบกับกบน้อยนะมีน้ำคือมีน้ำเนาะบัดนี้
อืม โอ้ยมันอยู่ใกล้น้ำ
ถอด
อ่าดุด หูนี่น้อยมันจะมีเนาะ
โอ้นั่นเห็นบ่หูน้อยๆสั่น
กระปูค่ะ
เด็กกระปู
ฮันเด
เออ
มันแต่กระปูเราเห็นว่ามันไต่บัดนี้
เออ เอาเอาหมานทุกคนข่อยก็กวนกบก่อน คือบ่ได้น้ำเพิ่นอยู่บ่นี่ฮะ ไปทุกคนนะเด้อ
นี่คืออีนาให้ลูกหลานอยู่เด้ ปกติเปิดมาเปิดได้สูตรกูนั่นนะ
เออ กวนง่ายอยู่
เปิดไปก็ได้ทั้งเสียขาข้ามได้ทั้งเสียโม่เลยล่ะ
เออ ปู ปูพี่น้องเอ้ยบ่มี
ยางฟ้า
ปู บ่ได้กบน้ำเพิ่นดอกใจเย็นๆ กัดครึ่ง แดดน้อยๆแดดบ่แห้ง โอ้เขียดอีโม
หูกบหวานได้แล้ว
เขียดอีโมพี่น้อง
ว่าแล้วหูกบ
ฮะ
มือลุยบ่ยาย ฮะ มือลุยบ่ เออ
กลกลกล อ๋อมัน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 บ่เต้นอีหลี
มามา เออมาเต้น เพื่ออย่างมันเกิดจะให้เกิด
มันทั้งกบมันทั้งเขียดมันทั้งกระปูพี่น้องเอ้ย บาดนี้
โอ้เขียดกับเขาหู้บัดนี้
วนเขียดกับเขาหู้พะนะ กบก็ได้แหกแต่เศร้าอีหลีนี่ เอาให้ได้ทุกคน
เขาหู้
ให้ได้ทุกคนให้ได้ทุกคน
ก็ได้
โอ้มันบ่เต้นอีหลี
โอ
ฮะ
้
บ่เต้น เขียดอีโมพี่น้อง เอา
มัน มันมันมัน
เด้อพี่น้องเด้อมาหาเขียดหากบน้ำกันกวนกระปู อ้าบ่เต้นอีหลีว่าเต้นอีหลีเขียดอีโมพี่น้อง อืม
อืม
ตัวใหญ่สั่น
อืม ไม่แข็งกันละ
เอ๊ะบ่เต้นบ่เต้นบ่เต้น
เอ๊ะข้ารู้แต่เนี่ย
บ่เต้นบ่เต้นบ่เต้นเขียดขาคำ เขียดขาคำ ขาแข็งแข็ง
เอา เอา
มันหู้เหมือน ขาดก็นั่นไง ปูกันเลย
ที่เรา เหงาพะไง ฮะ
จับคอเขียน
เขียดอีโม น้องโอ้โอ้โอ้ขา ขาขาเด้อขอบคุณเด้อขอบคุณ
เขาก็นั่งว่าเงินซื้ออยู่เขาก็ว่าอยากเล่น หกที่สองเหรอ
อืม
เพื่อนเทียละสองก้อน
อืม
ปูเขาเนี่ย
โอ้
นั่งเทียหก
บ่เต้นบ่เต้น
นั่งย้ายใจว่าลงยังลงหกหกสูงเก่งหก
น้อง
ก็ได้เทียละห้าร้อยแปดร้อยไหม
เขียด อีโม หูกบบ่นี่
แต่
แม่ใช้นกกระปูทีนี่
หาเขียดส่วนพี่น้องมาหาเขียด น้องที่อยู่ต่างประเทศก็ มักก็กดไลค์กดแชร์เลยเด้อจ้า การหาอยู่หากินทางอีสานเฮาก็จังซี่แหละ
ไปได้ไปแช่มาเบิ่งเลย
มาเบิ่งพี่น้องเด้อ
บ้านเฮาก็หากินที่ละนี่ กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
ปูจ้าปู
คมเลยนะอันอันก้านก้านแดงๆเนาะ
ทั้งสมทั้งขมเลย
มันมาหันในแก่นะมันเลยออกแดงเมื่อไหร่
อืม
นางคมนะกันเลย
เอ๊ะ เขียดอีโมพี่น้อง
โอ้ คักใช่ป่ะ
เขียดอีโม
พ่อดีแค่นั้น
พ่อดีดีได้อีจุกไหม
เอ๊ะ เออ
หาพ่อดีดีโลดทายดูดู
เออ เออ มากดกด มากดกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเด้อจ้า
คนหูคนห้อยก็ดีละ
เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
เอาได้บ้านด้วยล่ะขันนี้
เอ๊ะนี่ดิ
นี่ยัง
เขียดอีโมน้อย
ฮะ
เขียดอีโมน้อย
โอ้ยบ้านผมมือ ผมมืออย่างที่ไปอยู่หอดฝุ่นเห็นไหม
อีโมน้อย
เออ
วันเดียวเรียกกันมา อ๋อคือเปอร์เซ็นต์นะอีแม่
อืมที่ให้เราเต้นไหน
ให้มันเต้นยังไงมันหนาว
มันหนาวเหรอจังวะ
ต้องห้ายังไม่อย่างยัง
ก็ดีแท้ นี่แหละมวนกับการหาเขียดมันบ่เต้น อ่ะมันมัน นั่งเขาเมาอยู่ไว้ล่ะ คักคักคัก
ปูตัวตัวห่อเต้าเนี่ย
มึงไหน
ฮะ
เตาน้อย เตา เตาน้อย หามาเด้อ
เขียดขาคำ
หามาเด้อกูจะหาลอกของนี่
เขียดขา
เออหากบรถ
จ้า กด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 
นะ
มันมานี่ของเอาหูนี่ได้ดิ
อืม
เอากบเด้อบาดนี่
ก้นไหม
กบเอากบโอ้
ก้นนี่จะเปิดห้อย
กบเด้อจุ
ขี้ลงขี้ลงเถอะกันเลยของเจ้าขี้อยู่เอวดีแท้
นี่ เอาเที่ยวสองสองเที่ยวสามเที่ยวไหม
บ่
อืมหันหันหันไหม
มันหมุนตุลุดตุลุดตุลุด
กูก็เอาอันนั้นนี่ละข้าง
โอ้ยเสียจะข้ามนางเขาเมาอยู่ก็บ่เห็น
บ่นั่นเสร็จแล้วล่ะ
ก็นั่นแล้วล่ะ พยายามที่เอาเสียมปืนเนาะแห่งสิบ่เห็นหลาย
เออ
แห่งสิบ่ได้จะส่งเลยเจ้า
เขาเมาอยู่ตุกเอ้ย
โอ้คือบ่มีกบคือบ่เนี่ย
นี่ก็เอาตัวเนาะ
นี่ไหม
เอาก้น
โอ้มีกบบ่
นี่
โอ้โหลอย
น้อยๆเนี่ยนะมาในศูนย์
อืม
เสียค่าข้ามจนดำดำกินหมุนกี่ฟันไส้เนาะ
เอามามาพูดพูดมาหาหมู
เด็ แล้ว ตื่นตื่นหนึ่ง
เตือนก้นโนด
นี่ ตัวแม่พี่น้องมันมัน เขากล่องเนื้อพะเนี่ย
มันสิได้มันสิได้เท่าไหร่ว่าได้
แต่สิได้
อะไร
แล้วแต่สิได้
คนมาหูนี่ก็เด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนคนเอ๊ะเอ๊ะ
เนี่ยบ่เห็นได้บ่รู้เรื่อง
เจ็บขาคำ ขาขาคำ ให้โยมัน
นี่ได้
หน่อยนึง เอ๊ะเอ๊ะ อยู่ในเบ้า เลยอีโม เออ โอ้มันมัน
เขามาเต็มตามทางเลยบ่เห็น
เออ เขียดขาค้ำบ่
เต้นมาแต่ใส่
โอ้
เต้นนี้นี่ละ
เขียดยามหนาวเพิ่นว่าบ่เต้นแม่นอีหลีเนาะมันขาแข็งเนาะ มันหนาวมันขาแข็งเลย ก้นก้นพี่น้องก้นก้น โอ้ นี่ไงแค่นี้ มันมันเด้อมันกบเด้อ
หมานหมานคือ
มันมันกบ
จุกเอามาทายจุกมาทายนะ
ยังอ่ะ เฮ้ย กบบ่ โอ้
กบกบกบน้อย
ปาดมันทุกคนแถวบ้านนี่
อ่า
ได้ทุกคนแล้ว
มาสิบ่ก้นนะมันหูน้อย
โอ้ย
หูน้อยกับกบน้อยตัวนี้
อ่ะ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 มันมัน
มันมันมัน
ข่อยก็สิได้บ่นอนนี่เนาะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ก็ให้ได้เด้อ เออพี่น้องเอ้ย ให้ได้ทุกคนเด้อ อืมได้ทุกคนแล้วได้หมดทุกคนแล้วมาทำกันสี่คนพี่น้องเอ้ย รุ่นรุ่นรุ่น ได้น้ำกัน ได้ทุกคนเลยเด้อยังตากล่องที่บ้านนี่ได้ เออ เออ ได้ปูบ่น ปูได้อีบ่ ป้ามันยังได้อีกแล้วหูน่ะ
มาทายไหม
โอ้ ก็หมานแถวบ้านนี่สองตัวน่ะ โอ้ พี่น้องกบ
นี่
โอ้โหโห โหดพอนะ หมานทุกคนเวลายังข่อยตัวนี้
นี่นะ
มันมีหรอบ่มีน้ำ
น้ำกูเอ้ย
น้ำมีหรอบ่
คนไปว่าขาดทุน
พี่น้องพอแล้ว อ่า ได้น้ำมูนะ ได้แล้วกบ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  มาแล้วคนเอ้ยมาแล้วคนเอ้ย ได้แล้วได้แล้วมัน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  นั่นนั่นหาว่าตัว เด้อเด้อ
ว่ามันสิได้
มาแล้วพี่น้อง
นานแล้ว
โอ้ยว่าจะบ่ถ่ายวิดีโอละอันเก็บแล้วเก็บวิดีโอละ หักขาก็ได้บ่นี่
ฮักฮักฮัก
เอ้ยมันมาน้ำเพิ่นนะเพิ่น เพิ่นคือได้แท้
ไม่จมเลยอ่ะ
แค่จมจมบ่ได้น้ำมูนี่ล่ะ เห็นว่าตากล้องก็อยากได้อยู่เด้อติ
อย่าจมมันยังสิได้
เอ้ย
มันคือเป็นเจ้าออกหูหู
ยังสิได้ดอกติ
เพราะมันกบบังคับมันขึ้น
ไม่ได้กุก
หนีบมือ ห่วยสั่งมาหนีบมือแท้หัน โอ้หนีบแต่มือกันเฮ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้กบใหญ่ตัน คนให้กันค่อยก็ได้ เป็นผู้เลยเด้
หาบ้านสูดไหมล่ะ
ฮะ
หาบ้านสูด
เออ นี่ยังอะไรนี่
ที่พูดไฟเข้า
ห่วย
ไล่เข้าปากทวนทวนเว้ย ว่าไงล่ะครับปู
เออตัวใหญ่เนาะ มันก็เป็นตะกวนแล้วมันตัวใหญ่ มันก็บ่แม่นว่ายังกวนยากนะ กวนอยู่นี่เด้ กวนอยู่นี่เด้ ไม่หน่อยแท้หนูแม่มันกวนแล้วนี่ แม่กระปู
แล้วเขียดบ่ถึง
น่ะเต้นเถอะเด้อลูกมืดแล้วไล่ออกเถอะเด้อ
ปู
ไม่อย่าผัดไปแล้วแล้วว่า
โอ้โห ด้ามเสียมเกือบถึงหน้าผาก
เขียด
ฮะ เขียดพี่น้อง ลูกลูกกบเขียดอีโม
ลูกก็ กระปู
เออ
หูเขียดอะไรจะไม่รู้กระปู ฮันนี่
มันไฟใหม่
เออป้า
พูดน่ะ
ไม่ลง
ดตัวใหญ่เท่านี้
มันไฟใหม่ยาย
เออ
ตัวแม่พี่น้อง
ตัวแม่วะ หูมันไงแม่ก็สิบ่
เออ มันมีบ่กบ
หูมันไง
พูดพูดพูด
ไม่ยังไงหูปูว่าอะไรวะ
ถ่ายไก่ก็บ่ได้ ต้องบ่ดี เออถุงนั้นไว้ พ่อกระปูเอากระปูนะ
แล้วท่านอยากก้นท่านอยากหาสะบ่
ปูปู
ท่านอยากขวด
อันนี้ตัวผู้
ขวดออกสักคนจังค่อย
โอ้ตัวแม่ ตัวแม่ ตัวแม่เนาะจ้าพี่น้องสรุปผลงาน โอ้ยเปิดอันก่อนเด้อ
ปูอันนี้
ปูอีไหมย้ายไหมนั่นเอาไปค่ายไหมย้าย
เขียดเขียดพี่น้อง พวกนี้
เฮ็ดแล้วของเจ้าเลย
โอ้ ได้หลายแห้งได้หอดกบเนาะ ได้หลายแห้งเนี่ยเครื่องของอรด ได้กบสองตัวของเจ้านี่ได้ตัวหนึ่ง อันนี้ได้สองตัวพี่น้อง
จานนี้ไม่เก็บ
สองตัวเนี่ย เจ้านี่ได้ตัวหนึ่งกบ เบิ้งปูบะดิ ฮัด เบิ้ง
อืม
มันกระดาษปูมั้ง
ปูเนี่ย
โอ้มันได้ปูอยู่มือนี่
ได้ปูอันนี้อยู่ น้อง
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
พอเถอะเว้ย
เป็นกำลังใจนี่เด้อจ้าพอแล้ว ทายพี่น้องเบิ้ง
พี่น้อยทั้งใด
พี่น้องทั่วประเทศทั่วโลก
โอ้ทั่วโลก
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้าพอกันคลิปหน้า เออพี่น้องเนี่ย อันนี้ของวิถีชุมชนนะจ๊ะกบตัวหนึ่ง
โอ้ได้ตัวใหญ่อยู่ <laughs> ตัวใหญ่อยู่
เด อันนี้
เอาใส่ละค่ะอีหยัง ข้าหยัง
ทีมงาน สิกลับแล้วเด้อพี่น้องเด้
มาขอพี่อะไรไม่ต้อง
อบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะกลับบ้านกลับบ้าน
ไม่ได้ที่ดินแม่น
แล้วเอา
จ้า
เอาอยู่หลังอ่ะ
ค่ะ
น้ำเม็ดหนึ่งคันมันแซ่บบ่หู
อ้าวคนก็ได้หลายสุดจ้ะ
เออยังว่าของเพิ่นก็ได้หลายยังว่า
มันแซ่บบ่หูเขาอยู่บ่
เออ
เรา
ทั้งกบกบสองตัวพุ่นเนาะพ่อใหญ่เนาะ เขามีไอ้จอนกับสองตัวของเจ้าตัวหนึ่งคอยตัวหนึ่ง โอ้มือนี้ได้หมันสุกคนอยู่กบหมาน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 
เออหมานทุกคนยังวะ มือมานะพ่อใหญ่จานบินนะบ่ห
หัวใจ
เออ
มานเว้ยกิน
อำลาพาจากกลับบ้านกลับซองแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
หาแล้วกินน้ำพ่อใหญ่จานบินบ่หมาน
มาเนี่ยมันมาพาแดด
คลิปนี้สวัสดีค่ะ